สวัสดีครับผมเพื่อนพี่น้อง หลังจากลุงอ้วนได้เปิดราคาขายงัวให้หมู่พวกเนาะครับ พอผู้สวยทั้งบ้านให้คู่หมู่ 14 คอกแรก เอาเบิ่งคอกที่สองพี่น้อง เพิ่นว่าสิขายเบิดละงัวว่าซั่น นี่แหละยังอยู่บ้านให้คู่หมู่ 14 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย คอกแรกก็ลุงอ้วนกับให้พี่น้องเบิ่งนั่นละ ตามที่เห็นละพี่น้อง เพิ่นมีงัวสองคอก ขายเบิดแล้ววะ <laughs> ไม่มีเวลาเบิ่งแล้ว ยากพี่น้องเอ้ย น้ำบ้านน้ำเมืองเนี่ย น้ำภารกิจครอบครัว ต่างคนต่างยาก แต่ว่าคอกนี้เราว่าจะกินยังไงกินก็บ่เป็นหยัง หน้าฝนพี่น้องเอ้ย เอาคอกสองพี่น้องเอ้ย จักตัวเลยคอกเนี่ย
16 ตัว
16 ตัว แม่ม เพิ่งหลายก็คอกมาหันอีก โอ้
นอนเลย ฮะ เฟี้ยงใส่บ่ได้ คันกินเฟี้ยงมันส้นกัน
โอ้ เกี้ยงคิริน กินเฟี้ยงดีครับแถววะ
เบิดเท่านั้น เลี้ยงเฟี้ยง
แม่มึงเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้เลี้ยงกับเฟี้ยง
อันนี้ไม่ได้ตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย เอาเฟี้ยงให้
เลี้ยงกับเฟี้ยง
อันนี้ถอดตัวบ่เฮ้ย ยกคอกเนี่ย
กะอยากถอดคอกนี่
อยากคอกนี้อยากถอด
ผู้มักเรียกเอาตัวใดเรียกได้
เออ สำหรับคอกนี่พี่น้อง แล้วว่าคอกมันหันยกคอก 10 ตัว แต่ว่าคอกนี่แล้วว่าเนี่ย พอผู้สวยแล้วว่าอยากถอดตัว อยากจงไว้ทะเลี้ยงทะเบิ่งจักหน้อยแน่ว่าท่าน
เอ
อ เพราะให้มันยกคอกได้แม่ว่าท่าน ขายเบิดคักมันแน่อะไรว่าท่าน คือหอดมันแล้วว่า จักตัวก็เฮ้ย
16 ม่านแปด
16 ตัว
ม่านแปด
ม่านแปดตัว โอ้
16 ตัว
โอ้ งัวเราว่าขนาดจืนๆ เราว่ามาเบิ่งแล้ว โอ้ ก็ธรรมดาพี่น้อง หน้าฝน
มันมีแต่ขี้
<laughs> โอ้ย เลี้ยงงัวผู้เดียวจะได้ บ่เลี้ยงหลาย แต่พอผู้สวยนี่เหรอ แหม
มีม่านแปด คันมากกะ
อันคอกนี้เนี่ยคือให้มาเรียกตัวเอา
เรียกตัวได้
เฮาซี้บ่ทันได้ คือจังไหนคือสิซี้บอกเลย
ขอให้ผู้นั้นมามักตัวใด
โอ้ พี่น้อง เราว่าเนี่ย ตามใจผู้ซื้อ เราว่ามาซี้ตัวโลดว่าซั่น คอกที่สองเนี่ย
ม่านแปดตัว
ม่านแปดตัว มักงัวท้อง คือจังไหนก็มาเบิ่งเอา มีฮอดเล่ตัวนี้เฮ้ย
เล่ก็มี
เออ
เล่ก็มี แต่ว่าผสมมัน ผสมงัวธรรมชาติเฮา
เออ แล้วก็เลี้ยงธรรมชาติ ธรรมชาติล่ะพี่น้อง เพราะว่าเราก็บ่มีเวลาสิเบิ่งสิแยง
บ่ได้ซี้ตองก็ได้
แหม ผู้ใดมาเบิ่งให้แยงให้ตัวก็โพดก็เหลือแท้ สองคอก
ออกจาก อสม. แล้วก็เดี๋ยวเอาเฟี้ยงเขาแล้วก็ไปประชุม
ออกจากร่วมกิจกรรม อสม. แล้วก็มาเอาเฟี้ยงเขาให้กิน เบิ่งพี่น้องถ้ากินเฟี้ยง
กินเฟี้ยง
คอกนี้บ่มีหญ้าให้กินเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่มีเหลือเลี้ยง
แต่คอกเดียวก็เบิดแอดแลด มึงดูเพิ่น เอาเฟี้ยงมาใส่ไว้ให้เฟี้ยงอัดไว้หลายปานใดเหรอเฮ้ย
มัน อัดปีนี้
สิเบิดแล้วตัวนี้
12,000อัดปีนี้
แม่
สิเบิดแล้วพูดได้ดูพูดหลาย
ตาขาเฟี้ยงนี่ปีละหมื่นกว่าหมื่นกว่าพี่น้องเอ้ย ลองดูเพิ่นเบิดแอดแลดกินคักกินแน่ เลี้ยงมาเจียงของร่อนเนาะ แต่ว่าควางเนี่ยบ่มีเฟี้ยงให้บ่มีหญ้าให้กิน
โอ้ยใหญ่
เฟี้ยงอย่างเดียว <laughs> โอ้ยโตกระไดเนาะ แต่ว่าก็อ้วนดีเลยพี่น้องเอ้ยก็เป็นไป มีหญ้าเสริมจังหน่อยเนาะ โอ้ยปล่อยไปจังไดบัดนี้ปล่อยไปน้ำมันนี่ย่างน้ำมันนี่ติ
ลงทุน เงินขึ้นแน่
ให้ลูกให้หลานเบิ่งแย่งให้
ปิดไฟแน่ปิดไฟล็อกไฟเป็นบางตอน
เจ้าของมีเวลาก็มาเลี้ยงน้ำเขา เอาสรุปคอกนี้เนี่ยลุงอ้วน มาเปิดราคาให้นี่ขายคือกันพี่น้องแต่ว่าเราว่าบ่ยกคอก แล้วแต่ผู้มัก ให้มาสี่ตัวเอา แล้วสิถอดตัวให้อยู่ซั่น คันเปิดขายเบิดเนี่ยก็คือสิบ่มีแนวข้างคอกแล้วว่ะ
<laughs>
เพราะว่างัวมันสองคอกเนาะ
ว่าได้ขี่ซะนะ
แต่ว่า ขี่อยู่นี่ก็บ่ธรรมดา
หลุดออกมา
แม่บ้านก็บ่อยู่ ลูกเต้าก็บ่อยู่เขาไปมีการมีงานเฮ็ดเบิดพี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียว ผู้ช่วยหำผู้ช่วยคำนายเนี่ยบ้านไอ้คู่หมู่14นี่
จังแม่นี่
ฮะ
อัน ลูกได้ท้องลูกแรก
ฮะลูกแรกว่างัวแม่สาวบ่เฮ้ย
แม่สาว แม่สาว
โอ้ไงตัวนี้แม่เพิ่นนี่แม่คือบ่คือหมู่ว่ะ โอ้ ท้องอ่างลางอยู่จักเดือนเลยนี่
ตัวนี้วะประมาณ4 เดือน
4 เดือนหรือเปล่า
เข้าบ่ได้
ท้องกลมท้องเหลี่ยมแล้วเนาะ
มันก็
บ่ได้สนเข้าตัวนี้
เขาปาดเข้าออก
หรือสิมักตัวนี้ก็ให้เขาเจ้าเฮือนบ่ผู้สิมาเลี้ยง
คือว่าคนมักเสี่ยวอยากได้ขาย
อยากได้สี่เบิด ขายเบิด แต่ว่าทีเนี่ยคือบ่ยก จงไว้เถอะเบิ่งถ้าเลี้ยง
จงไว้ทาขี้นะ
ถ้าแย่ง <laughs> ตื่นขึ้นมาจากสอบพอได้มาซองมึงควัก คนเคยเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยควักวังหันนี่เราว่ายกเบิด บ่ไว้10 ตัวน่ะ กินหญ้าดีดีแต่ว่าคอกนี่นี่ บ่พ่อหญ้าพ่อตะเฟียงหมดน่ะ
เที่ยง
เกี่ยงตับ
เห็นยังมือล่ะ
คือบ่ไม้เพิ่นจักก้อนนี่เหรอเฮ้ยคือเป็นตะลีตวนสัตว์แท้
หน่วยมันสิส้นกัน
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวว่าพ่อต้องแปดก้อน
8 ก้อน
แปดก้อน
โอ้
16 ตัวต้องแปด
16 ตัวต่อมือ
ต่อมือ
ขนาดเบาๆดิติ
โอ้กิน
โอ้เป็นตะเลี้ยงง่ายอยู่พี่น้องงัวเรา พอผู้สวยเราเลี้ยงงัว คอกนี่10 กว่าตัว
ขันข้าวเพียงแล้วต้องลงสองห้อง
คอกนี่นี่10 กว่าตัวแต่ว่าสิถอดตัวบ่ยกคอกพี่น้อง แต่ว่าคอกบ่หันยกคอก เราว่าบ่ไหวแล้วดูแลบ่ไหวแล้วว่าหั่น ขายก็ขายอยู่ดอก หาคนมาเลี้ยงซอยแหน่ว่าซั่น <laughs> ให้ตัวลูกตาหลานมาเลี้ยงซอยเลยก็ <laughs> เอา
3 เดือน
ฮะ
ซึ่ง3 เดือนที่
โอ้จักตัวกับว่าหันตัวว่าหันทุกท้องนี่หัน
เท่าไหร่
เนี่ย
8 ตัว
ไม่มึง8 ตัว หรืออยากมาสี่เอางัวตางัวทองกันแล้วก็ขายคือกันล่ะพี่น้อง ปักเทือกหน่อยก็มี
บักนี่ล่ะซึ่ง
ฮะ
นี่มันจอยซึ่งไหนมันจอย
บางเนี่ยผสมเป็นแล้วจีดิ
สมเป็นแล้วเนี่ย
จักปีแล้วเพิ่นนี่
งัวซื้อมาให้กัน
งัวซื้อมา
แค่ไว้ซื้อ
อ๋อเฮ็ดซื้อมาเฮ็ดพอพันธุ์
ก็ซึ่งในของ ไอ้ไว้ไม่พอพันมันซึ่งหลายจอยบ่
ผสมแล้ว
ได้บำรุงมันอยู่นี่
มีแต่ปล่อยธรรมชาติเลย
ปล่อยเข้ามาครับ
เพิ่นได้จักปีจักเดือนแล้วนี่
ตัวนี้ปีกว่า
ปีกว่า
ปีกว่าซึ่งเนี่ย
เสื่องได้
ติดพร้อม
โอ้เพิ่นก็เขี้ยวเพิ่นก็เขี้ยวเพื่อจะของแท้
เพราะเห็น อี จัก เห็นอีหมูนะมันซึ่งอีหมู
ตัวไหนอีหมู
ตัวฟาดตัวดำตัวนึงตัวหนาแดงๆมันจะออกแล้วนะแม่นั่น
อ๋อ โอ้ปีกว่าผสมเป็นแล้วเป็นแล้ว
เป็นเลยติดเลย มันดอก
ดอ
แต่ตัวน้อยยังเสียก็ขึ้นควบเขาไปสันดิ
อันนั้นเทียเพิ่นมาสี่ตัวแต่บางน้อยๆจังซี่ตัวสิว่าจังไดนี่ขายอยู่บ่
ก็ปล่อยออกได้
ปล่อยคือกันโอ้มาดไปดูเฮ้ยตัวน้อยๆจังซี่บักผูน้อยจังซี่มันพ่อจักเดือนแล้วนี่ มันฮอดปีแล้วเนาะ
งวดจะได้ฮอดปีเลยอีก2 เดือน
โอ้
ฮอดปี
9
เพราะว่าเอางัวเขามาซึ่ง
10 เดือน
เอางัวเขามาซึ่ง
จังซี่นี่ตัววางในกันถอดตัวนี่
แล้วแต่ผู้มัก
เนี่ยแต่ผู้มัก มาต่อรองราคาเอา โอ้เราเว้าบ่ยากเลยพี่น้องเอ้ยพอผู้ช่วยหำนี่
แม่นี่ก็6 เดือน
เอาบ่นี่ฮะ
นี่มันนี่
ท้องแล้ว
อีนี่ อีจิ
ไอ้ลูกหลานยืนโซ่ตัวด้วยลูก
อีจิ
ยืนโซ่ตัวด้วยหลายย้ายบ้านบ่ พอผู้ช่วยเราเลี้ยงบ่ไหวเรายากลูก
โบลูกไหม
ซื้อโบ่บ่ คันหัน เว้าผ่านไปดูให้เทียเพิ่นอยากไปเฮ็ดพอคุ้มฝูงนี่
เว้ย
เนี่ยบักโบ้บักโบ้ตัวนี้
ตัวนี้ โอ้ยมันทั้งหูมันหูดอกก็จ้อย
มันหู้โอ้มันจอยมันบ่ มันผสมหลาย
ผสมหลาย แม่นมันละ8 ตัวในคอก
ไม่มันจะลูกแล้วเหรอตี
ลูกเรา ตัวอยู่หันก็มีตัวนึงคอกกันกับมันก็ซึ่ง มันจ้อยซึ่งหลาย
บ่
บ่ได้บ่มี
บ่คันว่าตัวสิแท้เขาเจ้าอยากได้ไปถอดตัวไปนี่แม่บัก
เอ้ยเพิ่นมา
โบ้นี่ไหม ฮะ
คุยกัน
มาคุยกัน
เออ
คุยกันหลังไม่ <laughs> เราประกาศห้องราคาพี่น้อง อันเราว่าบักเถิกหน่อยแล้วบักเถิกตัวนี้มัน สมเป็นแล้ว มิตรลูกแล้วหลาย8 ตัวในท้องเนี่ย
8 ตัวนี่ลูกนี่
แต่ว่าหุ่นเรา เขาทายดิเนาะ
เขาทายอยู่มันจ้อย
ใครเราก็เพียงดีอยู่หางใหญ่ไข่เพียงโอ้หางกระเหย้าดีอยู่เว้ย เราว่าหลังไม่ว่าหั่นบ่กล้าบ่ดอกว่าหั่นบำรุงบ่ได้ว่าหั่น
บ่รู้อะไร
เราว่าหลังไม่
กินง่ายเลี้ยงง่ายครับ
มาหอดมาถึงต่อรองในเบิดมือแล้วว่า ผู้ช่วย
ก็ แต่ว่ากินง่ายเลี้ยงง่ายมันกินแต่เฟี้ยง
กินแต่เฟี้ยงพี่น้องเอ้ย ถ้าพี่น้องก็ไปต้องหาเฟี้ยงไปเด้อบ่มียาเด้ มึงดูเพิ่นควักแล้ว เหลี่ยมอีหลีว่ามันลุงอ้วนบ่เล่นพี่น้อง แม่นผู้สวยจังได๋มาเฮ็ดบาปมันแท้ ใส่เฟี้ยงไว้เกี้ยงตับพี่น้องเอ้ยบ่เหลือฮอดฝุ่น
แต่ยามมือแรกออกลองแรงหน่อยดิ
ฮะ
กินเฟี้ยงทางออกลองแรงนี่ มือแรก
งัวบ่กินหญ้ากินแต่เฟี้ยงพี่น้องก็ย้อนมาเราบ่มีเวลาไปตัดหญ้าตัดให้ตะคอกนั่น
เพื่อนน่ะทางบ้องนี่เห็นบักห้านี่
ฮะ
ไปซึ่งอีกแล้ว
โอ้ เราเป็นงานแล้วเราว่าเล่นถูกลูกได้ท้องใน8 ตัวนี่เอ๊ะตะลูกมันเหรอท่าน งัวคอกนี่10 กว่าตัว เราว่าบ่ยกคอก ให้มาเบิ่งเอา ราคาต่อรองกันได้หลังไม่พี่น้องเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับผู้มัก เสียวไปเลี้ยง แล้วก็ผู้เสียวไปตัว
ต่อก็ต่อได้
เราก็บอกบ่ได้เพราะว่าเราบ่ยอมรับอยู่ว่าเรา เบิ่งแย่งบ่ทั่วถึง เนาะภารกิจน้ำมันน้ำเมืองแน่ ยากหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขอตัวมาสิได้ลุงอ้วนไปเอิ้นมาเนี่ยเรากำลังไปกิจกรรมอสมอยู่เพิ่น มันหมู่เอิ้นหาบ่แห้งเลยที่ปานนี้
แป๊บเดียว
มันถึงว่า คอกนี่มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อสรุปแล้วนี่สองคอกนี่ขายคอกแรกยกคอก คอกนี่นี่ถอดตัว ถอดตัวถอดตัวพี่น้องเอ้ย มาสี่มาเบิ่งเอา คอกนี่ ผู้กี่ได้แต่ว่ามีงัวทองอยู่นี่8 ตัว ปักเทือกตัวหนึ่งแล้วก็สิขายกันละกันได้ราคากันมาคุยเอาเราบ่กล้าเว้า เราว่าอยากอายพี่น้องว่าซั่น <laughs> เบิ่งแย่งบ่โตถึงพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นการเปิดราคาขายงัวให้พ่อผู้นี้พ่อผู้ช่วย ทั้งบ้านในคู่หมู่14ตำบลหนังพ้นพิสัยหนองคาย สองคอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนาเลยเด้อเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องคนทำงานคนใส่แรงงาน ว่าสิในประเทศต่างประเทศพี่น้อง ให้สุขภาพแข็งแรงโชคกันมัน หาเงินหมานเงินหาค่ำหมานค่ำ เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละขอบคุณหลายจีเขามาติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาพี่น้อง เอาผู้เฮ้ยผู้ช่วย
ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ